โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ การปลดล็อกพรสวรรค์สังกัดช่องที่สองนะครับให้ไวที่สุดเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากกับพรสวรรค์สังกัด ก็สำหรับพรสวรรค์สังกัดเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ทุกคอนเทนต์เพื่อนๆแต่คอนเทนต์ส่วนใหญ่ในซีซั่นนี้นะครับมันจะสามารถใช้ได้ และผมบอกเลยไอ้ buff พรสวรรค์สังกัดอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ทีมของเพื่อนๆเก่งได้แบบก้าวกระโดดเลยนะ ก็สำหรับเอฟเฟกต์พรสวรรค์สังกัดนะครับถ้าเพื่อนๆลองเปิดดู มันก็จะบอกอยู่เลยนะครับว่าแต่ละแต่ละสังกัดทำอะไรได้บ้าง แต่อันที่โดดเด่นน่าสนใจที่สุดณเวลานี้เนี่ยจะเป็น buff ของเผ่าไวเดอร์เพื่อนๆสำหรับ buff เผ่าไวเดอร์นะครับตัวละครที่ยืนอยู่บนช่องนี้นะครับไอช่องเขียวๆตรงเนี้ยในแผนที่นะเริ่มต้นมาจะเสียพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังชีวิตสูงสุด แต่ไอ้พลังชีวิตที่เสียไปเนี่ยก็ไม่ได้เสียเปล่าเพื่อนๆจะได้เป็นโล่กลับมาแทนนะครับซึ่งโล่ที่ได้ได้เยอะกว่าเดิมด้วยนะเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและขณะที่มีโล่อยู่นะครับก็จะไม่ติด debuff เพื่อนๆจะไม่ติด ซี ซี เลยนะครับเพราะอยู่ในสถานะไม่ได้รับผลอีกทั้งยังได้ buff ความเร็วโจมตีเพื่อนๆเจ็ดสิบหน่วยครับอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะเลยนะเท่านั้นยังไม่พอถ้าเพื่อนๆปลดฟังก์ชัน buff ของเผ่านี้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมมันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับเพิ่ม damage โจมตีธรรมดาของผู้ถือดีเลิศที่ทำใส่ศัตรูหากอยู่ห่างออกไปมากกว่าสามช่องเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความสามารถนี้จะใช้ได้กับเฉพาะตัวละครที่เป็นเลงที่มีระยะโจมตีเกินสามช่องนะครับแล้วก็แถวที่สองอันนี้ก็เพิ่มความเร็วโจมตีอีกแล้วเพื่อนๆผู้ถือดีเลอร์จะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับสามหน่วยทุกๆสามวินาทีเพิ่มสูงสุดได้ไม่เกินสามสิบหน่วยเพราะฉะนั้นขั้นสุดเท่ากับว่ารวมกับความเร็วโจมตีในส่วนต้นเนี่ยจะได้ความเร็วโจมตีถึงหนึ่งร้อยหน่วยเลยนะเพื่อนๆบอกเลยว่าหนึ่งร้อยหน่วยนะครับเป็นอะไรที่เวอร์มากเพราะการเพิ่มความเร็วโจมตีไม่ใช่แค่ว่าเราทำ damage เพิ่มขึ้นจากการโจมตีเฉยๆนะครับเพราะทุกครั้งที่เราโจมตีเรายังได้เกจไม้ตายเพิ่มด้วยเพื่อนๆนั่นหมายความว่าตัวละครที่อยู่บนช่อง buff นี้นะครับจะสามารถร่ายไม้ตายได้เร็วขึ้นแล้วก็ร่ายไม้ตายได้ถี่ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายการโจมตีธรรมดาของผู้ถือดีเลอร์จะยิง projectile พิเศษหนึ่งลูกใส่ศัตรูที่อ่อนแอที่สุดขณะที่โล่ทำงานอยู่นะครับที่มีความแรง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะโอ้โหบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากเพื่อนๆพอ buff หลักของมันเนี่ยมันคือความเร็วโจมตีใช่ไหมครับแล้วทุกครั้งที่เราโจมตีธรรมดานะครับยังสร้าง damage แถมได้ฟรีๆอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีด้วยนะสำหรับความสามารถนี้นะครับถ้าเราเอาไปใช้ในด่านที่มอนมีหลายตัวมันก็อาจจะไม่เห็นผลมากนะครับแต่ ถ้าเราไปใช้ในห้องบอสเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ผมบอกเลยว่า damage ที่ได้เนี่ยคนละเรื่องแน่นอนนะ ก็พูดมาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะพอเริ่ม get ความโหดของช่อง buff พรสวรรค์สังกัดแล้วนะ แล้วประเด็นคือถ้าเพื่อนๆปลดมาถึงขั้นที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นหนึ่งนะ แล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นขั้นที่สองนะครับ เราจะได้ไอ้ช่อง buff พรสวรรค์เนี่ยเพื่อนๆ เพิ่มอีกหนึ่งช่องฟรีๆเลยครับ บอกเลยว่า oh my god ยิ่งยุคนี้ทีมตีบอลนะครับ เป็นทีมที่ใช้ สอง ดี พี เอส สาม ดี พี เอส เยอะมากๆ แล้วลองคิดดูว่าถ้าตัว ดี พี เอส ได้ความเร็วโจมตีเพิ่ม แล้วก็ได้ damage เสริมจากการโจมตีทุกฮิตนะครับ damage ที่ได้มันจะเวอร์ขนาดไหนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีปลดล็อกช่อง buff พิเศษช่องที่สองนะครับ แบบประหยัดแต้มมากที่สุดกันก่อนดีกว่า ว่าเพื่อนๆจะต้องอัพยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับวิธีอัพเนี่ยตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมอัพผิดเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ reset แล้วก็เริ่มอัพให้เพื่อนๆดูตั้งแต่แรกเลยนะ ก็สำหรับวิธีอัพที่ถูกต้องนะครับ คือเงื่อนไขในการปลดล็อกไปขั้นที่สอง มันจะบอกอยู่ว่าเราจะต้องเปิดใช้งานทั้งหมด สี่สิบ ช่องนะครับ ช่องไหนก็ได้รวมแล้วให้มันครบ สี่สิบ ก็คือโอเคนะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ช่องที่มันเสียแต้มน้อยที่สุดเพื่อนๆ และช่องที่เสียแต้มน้อยเนี่ยมันคือแบบนี้ครับ อ่ะนี่เลย ก็สำหรับของคอม Light Bearer เนี่ยให้เพื่อนๆอัพแบบนี้นะครับ อัพด้านซ้ายด้านขวาเท่ากัน แต่สองช่องล่างเนี่ยไม่ต้องอัพเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมาส่วนของ Wider นะครับ Wider เนี่ยอัพไปสุดเลย เพราะเป็นเผ่าที่เราต้องการปลดล็อก buff ช่องที่สองนะครับ และไอ้ช่องที่สองเนี่ยทำไมถึงต้องปลดนะ สาเหตุก็เพราะเอาไปตีบอสเพื่อนๆ เออ เผ่า Wider เลยเป็นเผ่าที่แบบคนสนใจมากที่สุดนะครับ เป็นเผ่าแรกนะ ส่วนเผ่า Mauler นะครับ ก็เหมือนกันเลย ให้อัพซ้ายกับขวานะครับ เหมือนกับของ Light Bearer ครับ มันจะประหยัดแต้มมากที่สุดนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพแบบนี้เนี่ย รู้สึกว่าเพื่อนๆ จะสามารถปลดได้ตอนที่ถึงด่านประมาณ ห้าร้อย กว่ามั้ง เออ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าด่าน ห้าร้อย เท่าไหร่นะ ในส่วนของ AFK State นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวอัพไปเผ่า Great Ball นะครับ ก็เหมือนกันเลย ซ้ายกับขวานะครับ คือตรงเนี้ยมันใช้แต้ม เก้าสิบ ใช่ป่ะ แล้วก็ใช้แต้ม สามสิบห้า นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาอัพไอ้ช่องใหญ่อันเนี้ย มันใช้ สองร้อยยี่สิบ เลยครับ เป็นอะไรที่เยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายแสงมืดนะครับ ให้เพื่อนๆอัพด้านซ้ายครับ อ่า นี่เลย แล้วก็ด้านขวาช่องเล็กอีกหนึ่งช่องครับ แค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ เราสามารถไปอัพแถวที่สองได้แล้วนะ ของเผ่า Wider นะครับ นี่เลย ส่วนแถวที่สองเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆเปิดใช้งานด้านซ้ายให้หมดครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะได้ buff พรสวรรค์สองช่องแล้วครับ ก็สำหรับแต้มที่ใช้ทั้งหมดนะครับ จะอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้า แต้มนะ ส่วนเพื่อนๆต้องเล่นถึงด่านไหนเนี่ย อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ลองไปเช็คกันเองดูอีกทีนะครับ ว่าตอนนี้เรามีแต้มเท่าไหร่นะ แน่นอนว่าพูดตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปลองให้เพื่อนๆดูแล้วกัน เดี๋ยวรอบแรกผมเอาอาร์เดนเนี่ยไม่ยืนอยู่ในช่องนะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆลองดู damage นะครับที่ทำได้ว่ายืนอยู่ในช่องกับไม่ยืนเนี่ยต่างกันขนาดไหนนะครับ เอาจริงๆด่านนี้ต้องบอกว่าผมยังไม่ผ่านนะโอเคยังไงอันนี้คือตายอยู่แล้วครับ อ่าอาร์เดนก็คือไม่ได้ยืนอยู่ในช่องนะครับไม่ได้ buff แต่อย่างใด อ่าก็เดี๋ยวลองมาดู damage ของอาร์เดนนะครับที่ทำได้นะนี่เลย แปดหมื่น เค นะแล้วก็ต่อมารอบสองครับเดี๋ยวผมจะเอาลุงอาร์เดนนะครับมายืนอยู่ในช่อง buff นะสำหรับ buff ที่ผมได้ตอนนี้นะก็จะได้ความไวโจมตีเพื่อนๆสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็เพิ่ม damage โจมตีธรรมดาให้กับศัตรูที่ห่างออกไปมากกว่าสามช่องอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวลองมาดู damage ที่ทำได้ครับของปู่อาร์เดนนะครับ นี่ครับเห็นป่ะตอนนี้ปู่เขาได้โล่นะปกติเนี่ยจะไม่มีโล่นะครับแต่ว่าเลือดเขาก็โดนหักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage ที่ได้ก็น่าจะเยอะกว่าเดิม พอสมควรแหละผมว่า อ่านี่ครับ <laughs> damage ที่ทำได้รอบนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบสอง เอ็ม เพื่อนๆ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เอ็ม นะและเดี๋ยวผมจะมาชูจุดเด่นของ buff สองช่องนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะว่าไอ้สองช่องเนี่ยมันโคตร Impact นะครับจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราก็ดูไปแล้วนะครับว่ายืนในช่องกับไม่ยืนเนี่ยปู่อาร์เดนของเราทำ damage ได้ต่างกันแบบแทบจะเรียกได้ว่าเกือบเท่าตัวเลยนะ และการทดสอบต่อมานะครับผมก็จะเอามาทดสอบกับบอสกิฟเชดในคอนเทนต์กิลยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่ง run นี้จะเป็น run เก่าที่ผมได้ run ไปแล้วนะ damage ที่ทำได้ของทีมนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านนะครับแล้วก็ความยากของบอสจะอยู่ที่ระดับหกเดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง line up นี้กันอีกทีแต่คราวนี้เนี่ยเราจะมี buff เป็นสองช่องแล้วนะแล้วก็ บอสกิฟเชดจะเป็นเลเวลเจ็ดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบอสเลเวลเจ็ดกับ buff สองช่องเนี่ยทีมเดิมทีมนี้จะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยเรามี buff สองช่องแล้วนะครับ damage ที่ได้มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมขนาดไหนนะครับแต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้บอสขั้นเจ็ดเนี่ยตัวผมมันจะยืนไหวหรือเปล่านะครับกับระดับเท่านี้นะก็สำหรับ line up ทีมนะครับเหมือนเดิมจะมีเป็นไบรอันนะครับลิลี่เมย์แล้วก็เลนย่านะครับสามตัวนี้จะเป็นเผ่าไวเดอร์ที่จำเป็นต่อการปลดล็อกพิเศษของเผ่าไวเดอร์สองช่องนะครับและสำหรับ artifact นะครับที่ผมครบในเซตนี้ก็จะมีสองตัวนะครับจะมีของน้องลิลี่เมย์กับไบรอันนะส่วนตัวละครอื่น artifact ยังไม่ครบนะครับตัวละคร support หนึ่งเดียวก็จะเป็นไลเนียนะครับและสุดยอด ดี พี เอส ต้นเกมอีกหนึ่งตัวอย่างน้องโอดีนะครับสำหรับคาถาที่ใช้ในทีมนี้ก็จะใช้เป็นคาถาเขียวขจีนะครับอ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันเลยครับเอาจริงๆบอกเลยว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเพื่อนๆเพราะผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะไม่รู้ว่า damage เนี่ยมันจะมากกว่าเดิมเยอะหรือน้อยขนาดไหนนะครับพร้อมไปครับ ก็คราวที่แล้วเราทำไว้ สามพันสามร้อย ล้านนะครับ แต่รอบนี้บอสมันโหดขึ้นมันก็น่าจะถึกขึ้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่า damage เนี่ยมันจะยังคงได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ line up นี้ โอเคผ่านไป ยี่สิบ วินะครับ ตอนนี้ได้มา หนึ่งพัน ล้านแล้ว ตอนนี้ก็ยังถือว่าชิวๆนะครับ เลนย่าผมแทงสบายมาก เฮ้ย โอเค สองพัน ล้านแล้วครับ เหลืออีก ห้าสิบ กว่าวินะ เฮ้ย ผมว่าน่าจะล้นแล้วเพื่อนๆ <laughs> damage แค่นี้ก็น่าจะล้นแล้วจริงๆ สี่สิบ วิ สามพัน ล้านครับ โอ้โห บอกเลย buff สองช่องโคตรโกง เนี่ยเพื่อนๆสังเกตได้นะ ทั้งลิลี่เมย์นะครับ แล้วก็โอดี้มันจะมีเกาะอยู่นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ที่ได้เนี่ย เราจำเป็นต้องมีเกาะอยู่นะ ถ้าเกาะหายมันก็จะก็จะไม่ได้นะครับ เดี๋ยว สี่พัน ล้าน <laughs> What สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย เพื่อนๆ ยังเหลืออีกสิบกว่าวิเลยนะครับ โห แทบจะเรียกว่า damage มันเด้งมาเท่าตัวเลยเนี่ย หนึ่งวิ โอเค เรียบร้อยครับ
あたしのこと
damage จบที่ ห้าพันหกร้อย ล้านครับ
褒めてくれる？
<laughs> กับบอสเลเวลเจ็ดนะ อ่ะก็มาดู damage ที่ทำได้ครับ นี่เลยครับ เลนย่าเนี่ย แปดร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ ลิลี่เมย์ สองพันสองร้อย ส่วนโอดี้ครับ จากเดิมเนี่ย damage พอๆกับเลนย่านะครับ แต่หลังจากอัปเกรดมารอบนี้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ล้านเพื่อนๆ เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับลิลี่เมย์เลยนะ เอาจริงแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นถึงความแรงของช่อง buff ประจำสังกัดแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแค่ของเผ่าไวเดอร์นะ ส่วนสังกัดอื่นมันก็ยังมีลูกเล่นที่แตกต่างกันนะครับ แต่ตีบอสเนี่ยผมว่านะตอนนี้ยังไงยังไงก็น่าจะเป็นไวเดอร์นะ โอ้โหดูครับ ตอนนี้ผมกลับมายืนหนึ่งของกิลเลยนะครับ <laughs> damage คือแบบล้นทะลักโคตรๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปแนะนำวิธีปลดล็อก buff สองช่องที่เร็วที่สุดก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารเทคนิคดีๆ จากเกม AFK Journey นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญถ้าว่างเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。